ครับสวัสดีพี่น้อง FC ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรีชนะพันธ์ครับ สวัสดียามมื้อแลงวันพฤหัสบดีนะครับพี่น้องมื้อนี้เอานกนะครับที่แบ่งจากอาจารย์นี้แหละครับ2ตัว ครับเจ้าอ่างกับเจ้า นกเชลยอีกตัวหนึ่งนะครับพอดีหมู่ เสี่ยเสกแพรกษานะสนใจนะครับพี่น้องแบ่งต่อราคาทุนมันบ่ยากครับ หมู่พวกกันนะครับเหรียญกันมาแตะหน่อยเป็นคนบ้านใกล้ๆกันพี่น้องแต่ว่าไม่เห็นงานแกไม่เห็นงานอยู่แพรกษาสมุทรปราการหลายปีแล้วครับ ตั้งแต่กี้ผมมาอยู่บางจากผมก็มายามแกอยู่ครับตะกี้สมัยผมเลี้ยงไก่ตีนะครับเอาไก่มาฝากแกเลี้ยงหลายตัวพี่น้อง นะครับตอนนี้นัดกันอยู่ปากซอยสุเหร่าครับ อยู่ใน ปากน้ำนี่แหละพี่น้องปากน้ำสมุทรปราการนี่แหละครับ พอดีแกเลิกงาน5:30ครับเอานกใส่ถุงมา <coughs> ล่อครับพี่น้องคันเอาไปแยกกรงนี่ ก็บอกแกขันแยกกรงนี่ขันคู่ไว้แล้วเพราะว่าอยู่น้ำอาจารย์เอนะครับ มันเหียก มันคู่หนุนอ่างให้เพิ่นได้ยินแล้วนะครับสำหรับเจ้าอ่าง สองตัวนี้500 บาทครับราคาทุนพี่น้อง บ่มียากสำหรับผม ครับตอนนี้รอเวลาเสียมารับนกครับผมส่งแบบลูกทุ่งนะครับไม่ได้ใส่กล้องใส่หยังยากหรอกครับนกเฉลย นะครับ ผมบวชเรียบร้อยแล้วนะ ขนปีกำลังปง ก็ไปใส่กรงไว้นะครับ 7-8 เดือนกันนะสิขึ้นนะครับนกกรุงเทพบ่ยากหรอกครับมันขันเร็วอยู่ นกขากลางครับมันบ่คือนกบ้านเฮานะครับ นกบ้านเฮาขันถือกบ่มันห่าวอีหลีมันก็ขันเร็วคือกันล่ะครับ มันก็ว่าบ่ได้ดอกว่านกหม่องใดขึ้นเร็วบ่เร็วนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับตัวมันคือเก่า สื่ออ่านอนาคตครับพี่น้องครับ2ตัวอาจจะใส่ได้ทั้ง2หรืออาจจะใส่บ่ได้ก็บ่จักครับมันเป็นนกใหม่ นกช้ำเนาะพี่น้องเนาะ แต่ขนาดนกฝึกตั้งแต่เป็นแล้วฝึกไปคักบ่เป็นก็มีเด้ นะครับบอกบ่ได้นกของเล่นครับของเล่นพี่น้อง ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวเสี่ยเสกมาเราจิตไทย คลิปให้พี่น้องเบิ่งครับผม มาแล้วครับพี่น้องเสี่ยเสกครับแพรกษา สายเมืองเงือดนี่ครับนี่ เอานกลองเอาไปมันไปคำไปคุ้นน้ำเสี่ยเสกได้เด้อบักอ่าง ตัวพุ่มๆดอกตัวอ่าง
ตู้ทุ่มได้อีกครับ
ตัวนี้ตัวอ่าง ขนสีเข้มกว่า ตัวขนบ่เข้มนั่นอาจารย์เอ๋ต่อได้แล้วว่ามันหางขาดแล้วดิแล้วก็เสียงมันใหญ่แล้วว่า เสียงใหญ่ครับว่าสั่นอยู่ในอยู่ตอนอยู่กงตอนอยู่สายไฟนะ ก็เลยขอเรามาแต่ว่าซื้อตัวอ่างตัวเดียวน่ะ500หนุนอ่างค่าล่มหนุนอ่าง ประมาณ 3-4 คำแล้วว่าขันบ่อ่างร้อยทับหำนะ อาจารย์นี้ว่า
แต่นี่อีกแล้ว
เอามันมาเดินทางคำคุณเด้อไปอยู่แพร่กษาก็ได้ ข้ามจากตำบลบางเมืองไปอยู่แพร่กษาครับอำเภอเมืองคือกันแต่คนละฝั่งถนนพี่น้อง ตอนนี้อยู่สมุทรปราการครับสายเมือง ก็สิเมื่อบานวันที่24คันฝากของเมื่อจังว่ากัน อย่างนี้แต่นกแอบตัวเดียวเลยหัน ขันเนี้ยบ่ขันเนี้ยเนี่ยบ่ได้ดอกเสียเมื่อวานอยู่บอกลำซี่ มันบ่จวดว่ามันอายุกงมาท่านหนีมั้งทั้งมึงตัวนี้มันลงมันขามันแดงไหม พอน้ำมันตะปา2 เมตรบ่ขึ้นมาก็เลยว่าเดี๋ยววันที่24เมื่อวานเสียเมื่อวานน้ำเพราะว่าเดี๋ยวปิดเทอมก็สิได้กลับบ้านอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเสียเมื่อวานนะ
สองคนนั้นไปหมดแล้ว
มีอีกตัวนกต้อยฮะนะ สามโอ้สามต่อเสีย
ของอาจารย์เอของอาจารย์เอ ตัวหนึ่ง
คือวะ
เขาเอิ่นยังไงจักไอ้สองคุกขึ้นสามคุก
นกสามกูหอยนกไม้วะ
ไปแต่ไหนจะได้หรอ
โอ้
ไหนจะได้หรอ
ห่วยมันแอบมาตัวนี้ไหมเอาของสารเดินทางปลอดภัยมันแจ้งว่ากันเอา ขอบคุณเสียกันแล้วกันครับแบ่งไปดูแล เฉลยจากอาจารย์นี้นะห่วยเอาคาถุงขึ้นมาเด้อ15 บาท
ใส่เอง
เอาไปเดินทางปลอดภัย ครับพี่น้องกลับมาหอทองแล้วครับพามาชมเจ้าลำซีนะครับผม วันอาทิตย์ผมเอาขึ้นต้นไม้อยู่ครับพี่น้องแต่บ่น่าสิขันหรอกครับผมเลยบ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่า เอาใส่ไว้ผมก็ไปธุระนะครับกลับมาประมาณทุ่มหนึ่งผมจะมาเอาลง กับวันที่24 กุมภาพันธ์พี่น้องเดินทางเมื่อบ้านนะครับ เดินทางไปจังหวัดร้อยเอ็ดนะพี่น้องท่านใดที่สร้างเอียดไว้ก็ที่ ได้จัดส่งให้ช่วงนั้นแหละครับวันมาฆบูชานะครับ เป็นบุญประจำปีของหมู่บ้านพี่น้องจะได้เดินทางกลับนะครับเลยว่าเสียวเจ้าลำซี่ กลับไปนำ แต่ว่าก่อนสิเอากลับไปนี่ก็ว่าสิแอบซะก่อนครับพี่น้องแอบจัก 4-5 เทื่อพอละครับให้คุณพะเนียดซะก่อน ครับเอากลับไปไว้เพราะว่าช่วงปิดเทอมเขาจะ ได้เมื่อบ้านก็สิได้เอากลับอยู่แล้วไหมพี่น้องเพราะว่ากันอยู่ห้องบ่มีผู้เบิ่งนะครับก็เลยว่าสิไปไว้บ้านซะก่อนพุ่นละครับเดือนพฤษภามิถุนา ฝนตกนะครับ <coughs> นกหาวๆพุ่นละพี่น้องจังสิเอามาแอบใหม่สำหรับเจ้าลำซี่ครับพี่น้อง ฝากติดตามผลงานกันแล้วกันครับ แล้วก็จังสิไปเบิ่งนกต่อตัวใหม่จักตัวหนึ่ง พ่อได้มาเล่นนะครับพ่อได้คันได้ฟัง อยู่ห้องนี่ล่ะพี่น้อง คันบ่มีเลยก็ มันเงียบโพดครับผมคนเคยเลี้ยงก็เลี้ยงแค่ตัวหนึงแหละครับพ่อเขาบ่ด่า นะครับพ่อบ่เหงาหรอกก็คันเลี้ยงหลายมันขันหลายคือตะกี้เขาจันเขาเจ้าว่าครับพี่น้องเพราะคนสิเริ่มมาอยู่บ้านพักหลายขึ้นแล้วครับ เห็นรายชื่อห้องสองห้องข้างๆนี่เขาสิมีคนมาอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้มันว่างอยู่ครับมันเงียบอยู่จังหวะมีคนมาอยู่ก็สิ ย่านอยากไล่เพิ่นรบกวนเพิ่นพี่น้องเอ้า เหลืออยู่ตัวเดียวแข็งๆนี่แหละครับอีกเดือนหนึงก็สิได้เมื่อบ้านแล้ว สำหรับเจ้าลำซี่ มื้อนี้ทีมงานทางดอนบมเพิ่นก็ไปกินข้าวอยู่ บ่อหนองโดแล้วครับเถียงหน้าที่ผมไปเอาเจ้าลำซี่ล่ะเดี๋ยวเสียวบรรยากาศมาฝากพี่น้องกันแล้วกัน ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศมากินข้าวทงนะครับทีมงาน พาผู้เฒ่ามากินข้าวทงมื้อนี้นกก็บ่ได้ต่อดอกมันหนาวลม นกก็บ่ขัน เอามาซื่อๆบ่ได้ต่อ ตึกแห สายนะอยู่หน้า เด็กน้อยก็กินข้าวเจริญอาหารดีดี จับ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 อยู่เด็กน้อยก็เสียเขียวๆนี่ ส่วนก็บ่ว่าง ปวดน่ะเฮ้ยไม่ยังล่ะกะกะกอด
กลาง โอ้กลางหลายอยู่อ่ะ
มาเด้อครับเด้อทีมงานทุกคนครับผม
เห็นตายยังอูมาเถียเอาเนี่ย บ่วงมาขูดเอาเนี่ย ขูดเรื่องปลาเนี่ย ขูดเอาเนี่ยมันนี่